สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับทิว ทรัคพาร์ทอะไหล่แต่งนะครับ วันนี้งานด่วนตอน 3 ทุ่มนะ ผมจะมาติดไอ้คิ้วขอบประตูเนี่ยนะครับ ของฮีโน่นะ เริ่มกันที่ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายก่อนเลยมา ข้างซ้ายเดี๋ยวเช็ดก่อนเลยนะครับ อันดับแรก นะ เช็ดก่อน เช็ดให้คราบขี้ฝุ่นมันหลุดนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ข้างซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะติดเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากนะครับ ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว นี่มันจะเป็นช่วงรอยต่อเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ต่อไปไปข้างขวากันนะครับ นี่คือของที่จะติดข้างขวานะ ผมเช็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็ลอกกาวแปะได้เลยนะครับ ติดเลย รอเร็วๆ ผมให้ลูกค้ารอนานนะครับ เกรงใจ โอเค นี่ตอนนี้ข้างขวาก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ อันนี้คืองาน ข้างขวานะครับ เนี่ยฮะ ติดเสร็จเรียบร้อยอ่ะ วันนั้นมาติดอันนี้นะครับ ขาลงใต้ กิ๊บมันกระเดอะไปแล้วนะพี่ ปกติมันเป็นงี้ไหมกิ๊บมันอันนี้ไหม ฮะ ครับ อ๋อ ประตูมันแง้มออก ร้อย ข้างนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เมื่อวานก็สีเขียว วันนี้ก็สีเขียวนะครับ รอเลย พี่เงินสดหรือโอนครับ เงินสดใช่ไหม โอเค รอเลย ไปเดี๋ยวพี่แกไปละ คันนี้นะครับที่มาวันก่อนนะ ใส่ ไอ้ตรงใต้ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะ แล้วก็มือเปิดนะ อ่ะ พี่แกไปละวันนี้ หล่อนะ หล่ออยู่ เนี่ย ทำไมจะไม่หล่ออ่ะ หล่อเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปละ รถก็สีเขียว ไฟก็สีเขียวนะครับ ตัดโครเมียมด้วยเลย แจ่มๆเลยอุ้ยรถเครื่อง รถเครื่อง